เสียสติ คนบ้าหรือผู้ป่วยจิตเวช ก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เฮาสิเอิ้นเนาะ ฟังข่าวนี้ครับ พ่อใหญ่อันหนึ่ง เลาขับรถหกล้อครับ จอดรถหกล้อไว้แวะซื้อของครับ แต่ว่าเลาบ่ดับเครื่อง เลาบ่ดับเครื่องแหม เหตุเกิดขึ้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ โอ้เมื่อวานนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่ง ว่ามีรถบรรทุกหกล้อ พุ่งชนร้านขายเครื่องมือช่างชื่อดัง จนได้รับความเสียหาย และก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ตำรวจฟ้าวไปยังจุดเกิดเหตุครับ ไปตรวจสอบพร้อมมูลนิธิร่วมกตัญญู พอไปฮอดหม่องแล้ว ร้านขายเครื่องมือช่าง ไปพ้อรถบรรทุกหกล้อ ทะเบียนกรุงเทพมหานคร ด้านหน้านี่พังยับเลยพี่น้องครับ จอดสงบนิ่งอยู่หน้าร้านดังกล่าว สภาพพังยับเยิน ซึ่งพุ่งชน เป็น รถบรรทุกจนเสาโครงเหล็กของร้านขนาดใหญ่ขาด รถจักรยานยนต์หน้าร้านล้มระเนระนาด มีผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ซึ่งนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์ ส่วนคนขับรถบรรทุก ชาวบ้านช่วยกันจับตัวไว้ได้ พบว่าเป็นหนุ่มใหญ่สติไม่ดี ผู้ก่อเหตุป่วยสติบ่ดีครับ ขึ้นไปขับรถบรรทุกคันดังกล่าว โอ้ คนขับรถบรรทุกคันนี้แท้ๆนั่นแล้วลงไปซื้อของแล้วบ่ได้ดับเครื่องครับ พี่บ้าหมอนี่ก็เลยขึ้นรถบรรทุกเขาไปขับ ว้าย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  ความผิดสิเกิดกับไผแล้วพี่น้องบัดที่นี่ โอ้ยสิเอาผิดกับไผแล้วบัดที่นี่ ผู้บาดเจ็บแล้วนั่งอยู่เทิงรถมอเตอร์ไซค์อายุหกสิบเอ็ดปี ผมนั่งอยู่รถมอเตอร์ไซค์กำลังสิเข้าร้านล่ะครับ เขาขับมาจากไหนผมก็บ่รู้คือกันมารู้ตัวอีกเทื่อผมอยู่ใต้ท้องรถล่ะครับ ดีนะผมออกมาจากรถแต่ก่อนบ่ทันผมโดนทับแท้ๆส่วนคนขับรถตัวแท้ครับอายุสามสิบเอ็ดปี ผมจอดรถไปซื้อของครับแต่ว่าผมบ่ได้ดับเครื่องครับผมว่าผมไปซื้อแป๊บเดียว ผมก็บ่รู้ว่าเขาขึ้นรถผมยามใดครับ ผมเดี๋ยวเบิ่งผมเห็นผมแล่นนำก้นเลยครับ เขาสิชนกระบะคันหนึ่งก่อนแล้ว ตามมาจนมาเห็นเขาพุ่งชนร้านขายของแล้วครับ แล้วเขาก็สิถอยรถหนี โอ้ คนบ้าขับรถ คนดีบ่ดับเครื่อง คนบ้าขึ้นขับรถ คนดีจอดรถซื้อของไม่ดับเครื่อง อุทาหรณ์ เด็ดข่าวเดือด